เขาเขาก็ท่านจะโทรมาบอกอยู่
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมชมฟาร์มเป็ด ฟาร์มเป็ดแม่สุวรรณครับ
กินบักจำ
ได้เวลาปล่อยออกคอกแล้วครับนี่ครับเวลาลงน้ำแล้ว
ก็มาลกเออ
ปล่อยลงเหรียญน้ำแล้วครับ
ว่าไงเอิ้นไปคิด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 ไปที่ว่าห้าสิบเสียมันตัวนี่
คิดไว้คิดไว้
ปิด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 เออเอาออกออกนั่นไปล้างกระดูกออกซะก่อนมือ
เพราะว่าแล้ววันผู้เดียนตัวใหญ่แล้ว
เท่าไรตกต้องว่าสิเป็นโรคแต่เย็บบัวนักหนัก
เออขนาดโอ้กินหัวอาหารคนติดตัวเนี่ย
มันมีแต่เต้เนี่ยมันบ่มีอันนั่นขน
เก็บหัวอาหาร
เจ้านี้หันเจ้านี้หันมัน
ตัวไรจะพาเขียวไว้เนี่ย
ฮะ
ไรจะพาดังบ่
เออให้มันลงล่างน้ำก่อน
เมื่อหกหนึ่ง
มันหมดกินแหน่ได้เลยนี่
เขามันกินแหน่บ่
เออแหน่น่ะจุ้มอุ้มจิ้มจิ้มอยู่น่ะ
น้ำลงสองหัวสุดท้ายนึงตัวนั้นมัน
เออสองหัวสุดท้ายแล้วเนี่ยบอยได้เปิดท่อไหม
เพราะว่าเดี๋ยวก็จะว่าท่านมันผลมันจะแห้งเนาะ
เออมันล้นมันเปิดท่อออกน้ำมันตกมันบล็อกแล้ว
เป็ดเล่นน้ำครับ
ขึ้นไปเขามีแค่ไหน
แต่ที่ว่าได้กินมาตีบนนี้กินบาน
เล่นน้ำมันเชียงมันร้อนมันเล่นมันเล่นน้ำนั่นเนี่ยมันตกมันมันกล้วยหน่อยเกียดจะจม
เล่นน้ำครับกำลังจะขึ้นน้ำแล้วครับ
เอากินเนี่ย
ได้เวลากินเงี้ยแล้วครับ
นั่นลงมันเขากินเนี่ย
พี่มาพี่มาพี่ มาม่าได้เขากินมันได้จากนะ
มา
กำลังให้อาหารอยู่
ห่วงสัตว์มึงนั่นแหละจะติดตุ่ม
เป็ดเป็ดแดงมือเลยแม่
ยี่สิบห้ามื้อ
ยี่สิบห้ามือ เป็ด อายุยี่สิบห้ามือครับ ยี่สิบห้ามือถือว่าตัวใหญ่อยู่ครับ เริ่มที่ ปีกเริ่มที่ออกแล้วครับ ให้อีกบ่แม่
เออ
ให้ซ้ำนี่บ่
เออ ไว้ ต้มย่างได้ต้มผักขมผักขม
อืม
มื้อนี้ว่าได้ต้มแล้วมื้อนี้ เอ๊ะมันไม่ทำ
ให้อาหารมื้อละสองเที่ยครับเช้ากับแลง ลางมื้อก็ต้มผักบุ้งต้มผักขมให้ครับเป็นอาหารเสริมเพื่อ ลดต้นทุน คันให้แต่หัวอาหาร ก็อย่างเดียวก็บ่ไหวครับมีอาหารเสริมมีพวก ไอ้เราเราหาได้จากธรรมชาตินี่ครับพวก ข้าวโพดแหน่พวก ผักบุ้งแหน่ผักขมแหน่ครับ เอาให้มันกินนะครับ เสริมเพื่อลดต้นทุนประหยัดต้นทุนครับ อันให้อาหารนี่ก็ เป็ดน้อยๆที่เอาลงมา ลงตอนแรกอะเป็ด เป็ดน้อยก็ให้อาหาร เบอร์หนึ่ง ให้อาหารเบอร์หนึ่งก่อนครับ อาหารเบอร์หนึ่งก็ สอบหนึ่งก็ ประมาณสี่ร้อยแปดสิบบาทครับ อันนี้เป็ดได้ยี่สิบห้ามื้อแล้วกับ คันเป็ดได้สามสามสัปดาห์ ประมาณยี่สิบกว่ามื้อ ยี่มันยี่สิบมื้อ ก็เปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยนอาหารเป็นอาหารเบอร์เบอร์สองครับ เบอร์สองนี่ก็สิถูกลง เบอร์สองนี่สอบหนึ่งมันอยู่ราคา สามร้อยแปดสิบบาทครับ เบอร์หนึ่งนี่คือ ราคาสี่ร้อยแปดสิบครับ พอกิน อาหารเสร็จแล้วก็สิ เป็ดก็สิมากินน้ำ น้ำตัวนี้ก็ น้ำ ผสมวิตามิน วิตามิน ตัวนี้ก็ช่วยให้เป็ด มีความแข็งแรง แล้วก็บ่ให้ กระดูกอ่อนขาอ่อน เป็น วิตามินให้เป็ดครับ ซองหนึ่งก็ ยี่สิบห้าบาทครับ น้ำจะออกสี แดงๆครับ นี่เป็ดได้ยี่สิบห้ามื้อแล้วเปลี่ยนอาหารแล้ว เปลี่ยนเป็นเบอร์สอง แม่เป็นหยังคือบ่อน เอาเข้าไปเกลี่ยในคอก
จืด
อืมเพิ่นเอ่อ
น้ำที่มันลังนอนตะกี้เอาหอยตะโกนมาเสียใส่หัวหารเนี่ย
อืม เพิ่นบ่เกลี่ยในคอกเพิ่นมาแยกออกจากคอกก็คือ
มันไงแล้วก็เลย
เพิ่นว่า คันเกลี่ยในคอกมันจืดแม่นะมันจืดเทิงน้ำเทิงหยังครับเลยเอาแยกออกมา
ต่างกัน
ให้เกลี่ยให้กินข้างนอก ข้างในก็เป็นนั่น ฟาร์ม ไอ้ให้มันนอนให้มันนอน
ที่ก็เสียทั้งไงเราหอยปูนเต้ใส่หัวถังหัวอาหารนี่
อืม ตะกี้เกลี่ยข้างในติแม่
เออมันก็ออกมาแต่สี่หามือ
อ๋อ นี่ครับเจ้าของฟาร์มครับแม่สุวรรณครับ
อ๋อ
<laughs> เจ้าของฟาร์ม เอาเพิ่นว่าเอาใส่ไว้ตลอดนะครับน้ำ ห้อยไว้นั่นแหละให้มันกินยามมื้อคืน ของมันสิสะอาดครับคันคันเรามาเกลี่ย อาหารข้างนอกนี่ มันก็ดีอย่างหนึ่งครับของมันสิบ่ได้สกปรกพวกขี้พวกหยังมัน
น่าก็ที่แต่ก็นอนลำลา
อืม อืม
ไงว่ายีเด็ดติดก่อน
ถือว่าใหญ่ไวบ่นี่แม่
ไงว่าที่ยังเขาเนี่ยน้อยนะเขาจะแบบ
อืม
สิย่างอยู่แบบน้อยจังไง
มาที่แรกๆตัวน้อยติ
เออสามมือ
อืม
ว่าแต่แตกมากเขากันมือสองมือเขาก็หยอดวัคซีนให้เขาก็เอาออกเอาออกเลย
ประสบการณ์เลี้ยงเป็ดเทื่อแรกครับ
ว่าตัวนั้นหลอดก็มูนแต่ว่าแข็งแรง
เพิ่งเคยลงครับเคยเลี้ยง ลองเบิ่งครับ คันมัน คือนี่ก็สิลงเพิ่มอันนี้ลงไปก่อนสองร้อย ประมาณสองร้อยตัวครับ ว่าสิลงเพิ่มอีกจักตัวก่อนแม่
สองร้อย
ไปเพิ่มอีกสองร้อยติ
สั่งแล้ว
สั่งลูกเขาไว้แล้ว
ท่านใด
ตัวตัวตัวจักบาทครับ
มัน สามสิบห้า
ตัวสามสิบห้าบาท ตัวสามสิบห้าบาท ก็สองร้อยตัวก็
หมื่นสี่
สองร้อยตัวเจ็ดพันว่าจะลงอีกเพิ่มอีกสองร้อยตัวนะครับเพิ่นสั่งลูกเป็ดไว้แล้วเขานัดเขานัดมื้อใดแม่ไปเอาเป็ด
นาเดือนนี้หรอกท่านใด
นัดเดือนตุลาเนาะ
อ่ะ
เดือนนี้แหละครับ
ร้อยคิวรอคิว
อืมเพราะว่ามันต้อง
มันไปเอาจากศูนย์เขา
มันต้องรอคิวอะครับเป็ด อืมต้องจองไว้ก่อน
มันบ่คิวกัน
อืมเพราะว่าคนก็เลี้ยงหลาย
ให้
อืม
เขาให้ผู้ละร้อยนึงต้องจองหลายคน
อือฮึ ต้องจองไว้คันบ่จองไว้ก็บ่ได้หรอกครับเพราะว่าเป็ดเขา
อันนี้ช่วงนี้จองไว้สามเดือนเด้นี่ต้องค่อยได้
พอลูกออกจากฟาร์ม อืม
จองไว้สามเดือน
ไอ้จองเป็นสามเดือนเลยแม่จั่งใด
เออจะค่อยได้นี่
อืมเบิ่งนะครับต้องจอง
มันเป็นถ้าไปซื้อน้ำมันตลาดทั่วไปนะเป็นฟาร์มใหญ่เขาเป็นศูนย์ของวิจัยของเขา
ไว้ล่วงหน้า อืม อืม
ผู้ด่วนศูนย์ใหญ่
ศูนย์อยู่อุดรติศูนย์ใหญ่เขาเนาะ
เขาบอกเป็นสมาชิกของเขาได้ไปซื้อได้ถ้าบ่สมาชิกที่เขาไปซื้อเขาก็เขาบ่ได้เขาต้องไปต่อจากมือเขา
อืม
เป็นตัวผู้นะคุณนี่ตัวผู้ที่ลายอยู่นี่
ตัวผู้ตัว
เออมันลืนกันเออมันลืนกันเป็นโลคนเด้น้ำหนักมันเป็นว่า
ตัวแม่มันติ เบิ่งจั่งใดแม่
ตัวใหญ่มันเป็นตัวใหญ่ตัวผู้
อ๋อตัว ตัวใหญ่ตัวออกใหญ่ๆมันสิเป็นตัวผู้
เออ เออมันจะออกเป็นตัวผู้
มันสิใหญ่
เออแม่แม่ว่ามันสิหลายตัวผู้เนาะ
อืม เออแล้วเบิ่งมันสิมีตัว
ตัวน้อย ไปก้นไปเก้นอืมแล้วบางตัวมันสิมันสิได้เป็นโล
น้อยตัวใหญ่เนาะแล้วเบิ่ง อืม
อืมไปก้นไปเก้น ก้นตัวผู้มันตัวผู้สิหลายอยู่
เป็ดไอ้ยี่สิบห้ามื้อก็ตัวหนึ่งก็ ฮอดโลแล้วพู้นนะครับเป็ด
จนนั่นเหยียบโล หนาแต่มันมันบ่มีปีกมีแต่เนื้อ
ตัวใหญ่สิเป็นตัวผู้อืม ตัวออกน้อยน้อยสิเป็นตัวตัวแม่มันนะครับ อืม เบิ่งอั่น บรรยากาศรอบสระครับมีฮอดผักบุ้ง ก็มี
บัวแดง
ต้นบัวก็มีครับ มันกินบัวบ่แม่
มันพอได้กินหรอกเลยแค่ต่อไปมันสิกินแบบนี้กินแต่แหนน่ะเขาผักบุ้งมันส่วนมากเลย
อืม มันมีหยังแหน่ที่นี่นี่
มีบัวมีแหนผักบุ้ง
อืม เออมีแหนผักบุ้งเนาะ
แหนจำจุ่มกุ้งจิ้มจิ้มมันกำลังหมุดอยู่ ทุกปีบ่มีได้ปล่อยปลาแต่เปลี่ยนกินหมด
อืมครับ
เด็กนี่
บรรยากาศรอบสระครับนี่ครับ คันเลี้ยงเป็ดคัน ให้ดีก็ต้องมีสระน้ำมีหยังให้มันลงเล่นลงหยังครับหนึ่งก็เพื่อ ล้างความสกปรกล้างหยัง เล่นน้ำเล่นหยังครับเรื่องขี้บ่อน โรคก็สิบ่หลายครับอืมออกมากับเป็ด อีกอย่างหนึ่งก็ให้บ่ให้มันเครียดให้มัน ผ่อนคลายครับลงเล่นน้ำครับเป็ดก็สิใหญ่ไว บ่เครียดบ่หยังครับได้เล่นน้ำเล่นหยัง บรรยากาศรอบสระครับ เป็ดสิคันได้เล่นน้ำสิได้กินอาหารดีได้เล่นน้ำดี มีวิตามินเสริมหยังก็สิเป็ดก็สิใหญ่เร็วครับเล่นบ่ให้เป็ดเครียดเจ็ดหยังครับฟาร์มกันแฮ่งแฮ่งเป็นฟาร์มกว้างเท่าใดแฮ่งดีครับแฮ่งฟาร์มใหญ่ฟาร์มกว้างครับดีครับเป็ดก็สิได้มีพื้นที่นะครับฟาร์มล้อมไปทั้งทั้งสาเลยครับฟาร์มป่าเขียวครับล้อมไปนี่ฟาร์มจักหน่อยก็สิได้ขยายฟาร์มบ่แม่เป็ดมันใหญ่ขึ้น
เออเขามาอีกก็ขยายไป
อืมครับ
นี่เขามาในนี่ยังสิเต็มหมดเนี่ย
อันนี้มันยังตัวน้อยครับตัวใหญ่ก็ฟาร์มส่ำนี้ก็ถือว่า
เนี่ย
<laughs> น้อยครับแน่นแออัดกันครับต้องขยายอีกครับใหญ่ขึ้นหน่อยครับต่อไปก็เพิ่นว่าสิขยายฟาร์มอีกครับนี่อืมให้เป็นฟาร์มให้เป็นโรงมันหม้องมันนอนครับสร้างมาเพิ่มครับหม้องนี้ก็สิเฮ็ดเป็นหม้องให้อาหารมันครับฝั่งทางนี้บัดนี้ครับโอ้พื้นที่กว้างดีครับพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเป็นฟาร์มครับเบิ่งเพิ่นอ้อมพู้นไปฮอดพู้นครับอ้อมนะครับอ้อมไปเบิดเลยครับป่าม่วงครับอ้อมไปฮอดพู้นครับผาเขียวๆแม่นเบิดครับข้ามฝั่งสาไปทางพู้นก็พู้นครับอ้อมพื้นที่นี่สิประมาณจักเป็นไร่อยู่แล้วมั้งครับประมาณเป็นไร่อยู่นะครับมันเป็ดเริ่มจะอิ่มแล้วครับกิน <laughs> กินน้ำกินหยังแล้วครับอิ่มแล้วครับ เลี้ยงใส่กับ นาเลยนะครับ ข้างนาเนี่ยครับบรรยากาศดีดีครับมาเบิ่ง บรรยากาศรอบไอ้ นาครับ อันนี้จะเป็น ป่าม่วงกันครับสวนม่วง พาเบิ่งบรรยากาศครับ อันนี้จะเป็นทุ่งนาครับ ทุ่งนา ทุ่งนา แล้วเกี่ยวข้าวออกแล้วนี่ ว่าสิไถปลูกกัน ข้าวโพด ปลูกข้าวโพดปลูกบักแตงโมพะนะครับ นี่ปลูกข้าวโพดก็ปลูกแตงโมไว้ เลี้ยงกัน นี่นะครับให้อาหารเสริมเป็นอาหารเสริมให้ ให้เป็ดเท่านี้ครับเพื่อไอ้ลดต้นทุนครับสิช่วยลดต้นทุนได้ หลายเติบเลยครับอืม เป็ด เกี่ยวข้าวแล้วก็สิ ดำนาปลูกข้าวโพด ข้าวโพดสัตว์เท่านะครับข้าวโพดปลูกบักแตงบักหยังแตง โอ้บักแตงโมนะครับไปให้เป็ดมันนะครับ บรรยากาศ ป่าเขาครับ เฮ็ดไปหันก็เป็นเฮ็ดเป็น คอกเป็ด เป็ดใส่สระน้ำ มัน ล้อมสูงเลยล่ะครับผ้าเขียว กันหมากัน อิหยังเข้าไปกัดมันนะครับให้ กันหมานะครับ อืม เอาเข้าคอกบ่นี่แม่
เออเขาเขาคอกไว้ไปเขาเมีย
ครับกินอิ่มแล้วครับ ได้ เข้าคอกแล้วครับวันนี้ครับ ปล่อยเข้าคอกกัน ปล่อยเข้าคอกกันครับ